สวัสดีค่ะ ช่วงนี้น้องๆหลายคนกำลังศึกษาข้อมูล และมองหาที่เรียนอยู่ใช่ไหมคะ ที่นี่วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ตอบโจทย์สำหรับน้องๆที่มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ การแพทย์และสาธารณสุข เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีสาขาวิชาอะไรบ้าง กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มสาขาวิชาชีพ ซึ่งจัดการเรียนการสอนภายใต้ข้อกำหนดของสาขาวิชาชีพนั้นๆ อย่างมีมาตรฐาน ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หมอไทยในวังที่นี่ตอบโจทย์ สอง สาขาวิชาการแพทย์แผนจีน เป็นหลักสูตรสองปริญญา โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทียนจิน สาธารณรัฐประชาชนจีน สาม สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพ มุ่งสร้างนักวิชาการสาธารณสุขที่เน้นการวิจัยด้านการส่งเสริมสุขภาพ สี่ สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน มุ่งสร้างนักวิชาการสาธารณสุขที่ดูแลสุขภาพประชาชนในชุมชนทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษารวมถึงการฟื้นฟูสุขภาพหลังการเจ็บป่วย กลุ่มที่สอง กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงาม สอง สาขาวิชาเลขานุการการแพทย์และสาธารณสุข สาม สาขาวิชากัญชาเวชศาสตร์ สี่ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจบริการสุขภาพ เห็นไหมคะน้องๆ วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ ตอบทุกโจทย์การสร้างสุขภาพที่ดี แล้วพบกันนะคะ